ขอผักอีกหน่อยนะคะ เนี่ยเข้มข้นแม่ยะ ใจบางเตื้อมันจางปากจางคอเนาะแล้วก็ บางเจ้าก็จางอยากหอยแม่เข้มข้นมากแทบจะไม่ต้องปรุงเลยอะ สวัสดีเจ้าใหม่สูงค่ะสวัสดีเจ้าขนมเส้นน้ำเงี้ยวผมละวันนี้ น้ำตังจังไฮแห้งเนาะ
อ่า
ตามไม่อายแห้งเดี๋ยวตังลำปางตังพะเยาน้ำท่วมมันน่ะแม่
เอามา
เออ ตังน่านก็มีอยู่แล้วก็ตังอีสานนั่นก็ ท่วมหนักหนองคายอย่างเงี้ยน้ำท่วม
ดูปะเนาะ
แม่น แม่สายอันนักขนาดอะเนาะ ขนาดน้ำแห้งแล้วก็ยังเป็นขี้โคลนอยู่อินดู ภัยธรรมชาติแต่เนี่ยใดมันบ่
นั่นเนาะ
เนาะ
แต่เชียงใหม่เอาหมูเด้อ
เชียงใหม่เขายังโอเคอยู่
เนี่ยน้ำพริกแม่เนี่ยแม่ปั่นคนเดียว
อ๋อนี่น้ำพริกน้ำเงี้ยวกะ
แม่ปั่นคนเดียวเนี่ย
โอ้พี่น้องเจ้านี่อีแม่ปั่นคนเดียวเนอะอันนี้น้ำพริกน้ำเงี้ยวนะเจ้า นี่ อ๋ออีแม่เปิงมันเข้มข้นอ่ะ
นั่นแหละปั่นคนเดียวนี่เอาพี่กินดา
นะ กินกลางกองนี่เจ้าเนี้ยถนนไก่มานี่เลิศ นั่งกินแบบ กินนมงี้น้ำเงี้ยวหนมเส้นชำๆหิมถนนน่ะกลางกองอ่ะ
เอาพี่จินดาแห้งอะลูกปั่น
พี่จิตต้องปั่นใส่พริกจินดาแห้งเหมาะ
ใส่หอมสีม่วงนะอย่ามันน้ำมันจะได้หวาน
เหมาะลำเนอะ เสียงรถมันดังด้วยเนอะ วันนี้บัดลืมติดกิฟแล้วนะเจ้าวันนี้ไม่ลืม
ชอบกินนี่ก่อน คั่วคนเดียวกินเหรอ
เออนี่มันมักแม่
เออเนาะ
ตัวดินนั่นมัก
เนาะ
กินน้ำเงี้ยวมันต้องกลับพี่ครัวเนาะมาเหมาะเนาะ
มีเอาอยู่เอาพี่ใหม่ก่อน นี่ที่ครัวใหม่มี
นี่แบบ แม่จอมมันน้องไหม เหมาะ
เราต้องโบส
แม่จางเนี่ยเนอะมันมีเกลือเห็นน้อยเนาะ
เป็นเด็กกิน
เผ็ดเผ็ดเค็มเค็ม ต้องใส่หน้ากับมันยม
อ่า
นี่ พริกขั่วเจ้า พริกขั่วอีแม่ขั่วต้องใส่เกลือเห็นน้อยนะเจ้าสำหรับ กินน้ำเงี้ยวจะลำๆน่ะต้องเป็นพริกขั่วพริกเป็นห้องพริกอย่างอะ
พริกขี้หนู
พริกขี้หนู
พริกแดดดอย
พริกแด้ดอยพริกขี้หนูนะเจ้าต้องคั่วแล้วก็ใส่เกลือให้หน่อยกินแล้วมันจะจับอร่อยนะเจ้า อยู่แถวแม่คือเนี่ยเจ้า
ผ่านไปผ่านมา
ผ่านไปผ่านมามาแวะอุดหนุนอีแม่ได้ตรงข้ามกับ ปั๊มน้ำมันปตทที่ไปจะเปิดใหม่นี่อีมีที่เดียวนะแม่คือ
ที่เดียว
ปั๊มน้ำมันปตทจะเปิดใหม่ฝั่งตรงข้ามอีแม่อยู่ ขายหิมกลางกองถนนนี่เจ้า
เนี่ยแม่พี่เนี่ย แม่พี่เนี่ยปั่นขนมเส้นเนี่ย
อืม พี่แดจินดา
เผ็ด
เอ๊ะลำ
บางคนเขาซื้อเปิ้นเขาพี่พงพี่พาย
มันมาได้เนาะ
มันมาได้
รสชาติมาตึง
รสชาติมันมาล้ำ
ฟ้าอึมครึมมันเนี่ยพายุจะเข้าเนี่ย
พายุจะเข้า
แล้วประกาศพายุจะเข้า
ปล่อยมันมาขายได้อยู่
ตกมาห้ามฮื้อน้ำท่วมมาปอเนาะ
ถ้าท่วมร้านแม่หมีอะ
ยุ่มได้นะแม่เนาะ
อยู่ได้แล้ว
อินโดหมู่ที่บ้านเขาอะปัง รถยนต์รถเครื่องไปหมด
ไปหมดน่ะ
บ้านพังเป็นแถบๆอินโดน่ะปีนี้หนักมากน้ำท่วมอะ ลำเหมาะ
เนาะ กำหน้ากับมาอุดหนุน
เจ้า
เพื่อแม่ขายสู้ชาวบาท ประเดี๋ยวอย่างมันก็แพงเลยขึ้นไป
อย่างก็แปลงเนาะ
30
ล่ำลากันไปก่อนนะเจ้า เนี่ยพี่น้อง พายุจะเข้าฝนจะตก ดูแลสุขภาพกันตัวกันละกันนะเจ้าเนาะคุกใจไล่ใครใจถึงกูก็ค่ะขอให้มีความสุขเยอะๆกันละกันเจ้า โอเด็ต70กิฟมหัศจรรย์สวัสดีเจ้าใหม่สูงค่า สวัสดีเจ้าใหม่สูงค่ะ